แม่สารคามเพิ่นก็เข้าเนาะ เข้ากับเลขปู่มับ 32 ไปจับที่ 32 เนาะค่ะเนาะ 50 บ่มองเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในหวยแม่สารคาม พักฟื้นสลบ บ่ทันได้ฟื้นดีอยู่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ผู้ใดถูกแน่เนาะ ใครถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ดวงวาสนาคนเฮามีบ่พร้อมกันเนาะ ได้มาจากแม่สารคามก็ 50 52 32 30 ของแม่กันเลย ของคุณกัลยาก็ 50 51 52 58 เนาะนะ เฮาบ่มักเอง เฮาไปมักที่ 58 8 กับ 5 เพิ่นเด่น 5 กับ 8 เนาะ ยังคิดว่ามันสิมาคู่กันได้จั่งใด เอาส่วนใดคิด เจ๊แดงยังบ่เข้าใจบุญวาสนาเจ้าของ เอ้า จ้างหัวมันสอดตั้งใจทำงานเอาค่ะท่านผู้ชมเนาะ เหี่ยบ่ออก ไคบ่ย่อย บ่ได้เงินดอก หามาได้มาง่ายๆ ก็เบิดไปง่ายๆ ค่ะ อ่ะเนาะ ได้มาง่ายก็เบิดไปง่าย ทางที่ดีท่านเลิกเล่นซะเนาะ <laughs> เจ๊แดงละเลิกเล่น เลิกเอามาลงนะ โอ้ย บ่ได้ดอกค่ะเนาะ อยู่ในสายเลือดแล้วมั้งเล่นนี่ แต่เล่นเบาๆ ลง อย่าให้ตนเองเดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อนเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงสิทำบุญผ้าป่าไปหาปู่โคตรแม่น จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 12 นะคะ วันที่ 13 ทอดถวาย เชิญชวนท่านผู้ชมเป็นเจ้าภาพในการแจกซองผู้ละซองค่ะ แจกผู้ละซองละซอง ผ้าป่าเจ๊แดงจัดทำเองไปช่วยสร้างกุฏิให้เพิ่น ได้เท่าใดก็ซอยเท่านั้นเนาะค่ะ ตามกำลังศรัทธา 5 บาท 10 บาท 200 บาท 1,000 บาท ตามกำลังเงินท่านเนาะค่ะเนาะ ท่านหน่อยก็โอนมา 50 คนละ 100 หลายร้อยหลายคนก็หลายพัน ถ้า 100 หมื่นคนเราก็ได้หลายแล้วเนาะ ถ้า 50 บาทก็ขอเชิญชวนค่ะเนาะ เชิญชวนท่านผู้ชมเนาะ สร้างกุฏิหนีน้ำท่วม แจกซองผ้าป่าคนละซองละซองในนี่เนาะ ใครมีกำลังโอนมาได้ก็คนละ 100 200 ซอยเหลือกันไป ซอยเหลือสังคมส่วนน้อย ซอยเหลือวัดวาศาสนาค่ะเนาะ ใจเป็นบุญ เหนืออื่นใดคือใจเป็นบุญ โอ้ย นั่นพ่อเทวดาแท้เนาะ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางเพจ ทางยูทูบ ทางเพจบ่มีแล้วค่ะ มีแต่เขาเจ้าดูดไป มีแต่เขาเจ้าดูดไปเนาะ เจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ น่ะ บ่ค่อยจะได้ลงคลิปเด้ เพราะว่ามันเอาบ่ไป เป็นอันนั้นใหม่ค่ะ มารูปโฉมใหม่เนาะ ไนท์ครีม เดย์ครีมนะ มารูปโฉมเป็นกล่องหรูค่ะ ใส่ชุดกล่องหรูมาเลยนะขนาดนี้เนาะ แล้วก็ขายพร้อมกับชุดนี่ละ 1,300 1,300 แถมสบู่อีกก้อน ท่านระบุได้ว่าจะเอาสบู่สีขาว หรือจะเอาสบู่สีส้ม แล้วก็เป็นคู่กัน แล้วเจ๊แดงก็แถมส้มให้อีกถึงวันที่ 5 นี่เท่านั้นนะ ถึงวันที่ 5 ท่านถูกหวยท่านก็ทักมาเลย ท่านบ่ถูกท่านก็ทักมาเลย ก่อนจะหมดโอกาสเนาะค่ะเนาะ ไนท์ครีม เดย์ครีม แล้วก็กาแฟ กาแฟนี่กินประจำ กินทุกมื้อค่ะ <coughs> หยุดบ่ได้ กาแฟลดหุ่น ความสวยความงาม ผลไม้ 36 ชนิดพุ้นเด้ค่ะนี่ 36 ชนิด กินแล้วสิได้ต่อสุขภาพ ความดัน เบาหวาน หัวใจ ทานได้เนาะค่ะ แล้วก็คอลลาเจนบำรุงผิว และบำรุงกระดูก แก้ปวดแก้หยังพร้อมคอลลาเจนเนาะ แล้วก็แคลเซียมก็บำรุงกระดูกก็มี คนสั่งหลายๆ แคลเซียมเนาะค่ะเนาะ แคลเซียมบำรุงกระดูก มันแก้ปวด แก้โรคเกาต์ ผู้ใดปวดเกาต์ปวดกระดูกทรมานนี่นะ ได้ขายดีค่ะท่านผู้ชมเนาะ โอเค ไปเบิ่งตัวเลขกันนะจ๊ะ แม่สารคามเพิ่นก็เข้าเนาะ เข้ากับเลขปู่มับ 32 ไปจับที่ 32 เนาะค่ะเนาะ 50 บ่มองเลยค่ะ มองข้ามไป ถ้าบุญมีวาสนามีก็มักล่ะค่ะเนาะ ชอบแล้ว งวดนี้ตามกันต่อค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้มาสี่ตัวก่อน สี่ตัวล่างนะ สี่ตัวบนล่าง ไปได้ทั้งบนล่างเนาะค่ะเนาะ ไปได้ทั้งบนล่างเด้อค่ะเด้อ ทั้งบนและล่างนะ นี่ ไปได้ทั้งบนล่างค่ะ 4 กับ 2 แถวแรก 4 2 แถว 2 4 กับ 6 จับคู่ 44 42 64 62 นะคะท่านผู้ชมนะ นี่แหละของแม่สารคามนะค่ะนะ เจ๊แดงว่าของแม่กัลยาก็ยังมาว่าของแม่สารคามอยู่ เพิ่นว่า ผิดแน่ก็ให้อภัยกัน อ่านผิดท่านผู้ชมก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ เพียงแต่อ่านผิดซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ เนี่ย เพิ่นยังบอกเจ๊แดงอีกว่า เมื่อวานนี่ นี่ ท่านผู้ชมว่าจั่งใด เจ๊แดงเลขสี่ตัวเขาเด้อ ถ้า 3 มา มันก็จะได้ 30 32 ถ้า 5 มา มันก็ได้ 50 52 ซื้อไว้แน่เด้อ แต่ว่านั่นละ ได้บ่ <laughs> พอ 17 โมงเพิ่นละมาถามได้บ่เจ๊แดง <laughs> โอ้ย เห็นว่าเพิ่นย้ำมาเมื่อวานนี่ 9 โมง 37 เนาะค่ะ เพิ่นย้ำมาให้ โอ้ย แต่แม่นเลขเพิ่นก็บ่ถูกสองสามงวดแล้วเนาะ เจ๊แดงก็บ่เอาตามซะตั๊ว เอ้ย บุญบ่มีดวงบ่มี จะไปเปิดโชคเปิดดวงทางใดดอก ไปเปิดโชคเปิดดวงทางใดฮะ หารดน้ำมนต์ทางใด ปีนี้บ่ทันรดน้ำมนต์ ไปหารดน้ำมนต์กันนะ ไปหารดน้ำมนต์กันดอกเว้ย รดหม่องใด อ๋อ เพิ่นว่าสั่งสบู่ ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรค่ะ เข้ามาในไลน์ ไม่ต้องรอให้เพิ่มเพื่อนเด้อค่ะ ถ้าฉันสิสั่งสบู่ สั่งครีม ไม่ต้องรอให้เพิ่มเพื่อน จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องละเห็นหน้าเจ๊แดงแพ้แว่กดเข้ามาทัก อยากเอาสินค้าเลยค่ะ ทักเข้ามาเลย สนใจสินค้าตัวไหน เข้ามาเลยเนาะค่ะ เพิ่มเพื่อนบ่ได้ เพื่อนมันหลาย เป็นพันเป็นหมื่น เพิ่มไม่ได้ มันเพิ่มเต็มแล้วค่ะ เนาะ สั่งเข้ามาได้ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ 092 889 2568 จัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง แล้วทักมาเลย ไม่ต้องรอเพิ่มเพื่อนนะคะ เพื่อนมันหลายเนาะ สั่งครีม สั่งสบู่ อ๋อ นี่ค่ะท่านผู้ชม จำไว้เด้อค่ะ จำไว้ อย่าลืม อย่าลืม มักกะซื้อโลด บ่ต้องรอให้มันตรงกับผู้นั้นผู้นี้ดอก เจ๊แดงละรอให้มันตรงกับผู้นั้นผู้นี้ แล้วแต่ดวงวาสนาละว่าเนาะ สั่งครีมได้ 092 889 2568 093 929 8978 ค่ะ ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทร ระบุสินค้าค่ะ โอเค ได้ขายดีนี่ สั่งครีมชุดลอกลดฝ้าหนึ่งชุดนะคะ ลดฝ้าหนึ่งชุด เก็บเงินปลายทางทุกคนค่ะ ขอท่านผู้ชมโชคดีงวดหน้านี่เนาะ พร้อมกับเจ๊แดงแน่ เดี๋ยวพาไปรดน้ำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมเป็นจั่งใด ของแม่สารคามมักบ่ 44 42 64 62 ซึ่งมีเลขสามตัวหนึ่งเด้ค่ะ มีเลขสามตัว ตัดสี่ตัวหนึ่งออก มันสิเป็นหยังบ่ได้ มันก็ต้องเป็นแค่ 42 24 46 64 แค่นี้เนาะ 62 26 แค่นี้ เป็นได้สามตัวค่ะ เนาะ 42 64 62 42 62 64 แค่นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม หกตัวเวียน คืองวดนั้นเนาะ คืองวดมันออก 75 ค่ะท่านผู้ชม ไผมาเบิ่งตอนนี้เจ๊แดงสิบอกไว้นะ งวดนั้นมันออก 75 มีห้าสองตัวจั่งซี้ล่ะ มีห้าสองตัวจั่งซี้ล่ะ มันมี 75 มันมี 75 แล้วก็ 95 59 มีสองตัว งวดนี้สี่ก็มีสองตัว มันสิเป็นตัวใด นั่นแต่น่า ความเป็นไปได้น่าจะเป็น 64 มากกว่าเนาะ ตามที่เบิ่งนี่ น่าจะเป็น 64 ถ้าตามแนมคือเก่านะ งวดมันออก 57 มันห้าสองตัวเด้ อย่าลืมว่าห้าสองตัว มันมี แม่นบ่ 795 795 โอ้ย 7951 แต่ว่าอีกงวดหนึ่งน่ะ 5 สองตัว มันออก 59 บ่ เออ จำได้แล้ว 59 มันออก 75 95 มันออก 95 ค่ะ มีสามตัว งวดที่ออก 57 น่ะ มี 1759 ตัดหนึ่งออก ก็เลยเอา 75 57 59 95 79 97 งวดนั้นนะ งวดที่มันออก 57 ถืกหลายๆ นะ งวดหนึ่งก็ออก มีห้าสองตัว มันออก 59 อันนี้มีสี่สองตัว มันสิเป็น 44 บ่ได้ค่ะ ต้องเป็น 64 64 แน่นอน 42 มันก็มาเฮี้ยงกัน มันก็เป็นไปได้น้อย ดังนั้นต้องมี 64 64 ตัวเดียวค่ะ 64 นะ 64 เจ๊แดงฟันธงว่า 64 วิเคราะห์แล้วว่า 64 แน่นอน แต่ความเป็นไปได้ของแม่สาวสารคาม โอ้ ของแม่ แม่น แม่สารคามนะ ของแม่สารคามนี่ คือ 64 สี่สองตัว บ่ต้องจับ 44 จับก็จับได้จับหน่อย มาจับ 64 ตัวเดียวค่ะ จับ 62 จับ 42 ก็จับหน่อย 62 ก็จับหน่อยค่ะ ซึ่งมันบ่เคยออกที่มาคู่ 62 เนาะ ท่านผู้ชม เอ้ย เจ๊แดงก็บ่ได้ ตอนเบิ่งนั่นก็บ่ได้อธิบายเนาะค่ะ เอา ฟันที่ 64 กันแล้วกันเนาะ งวดนี้เนาะ ความชอบนะ <laughs> ความชอบนี่ล่ะมันสิว่าให้เสียเงินสิว่าเด้นะ <laughs> เอามักไปมักมัน ชอบไปชอบมัน เอ้ย เอาท่านผู้ชมโชคดีค่ะ ซื้อเบิดที่แน่ๆ ซื้อเบิดคู่โตกันทุน มันมีแค่สี่โตเนาะ 44 42 64 62 นึงค่ะ เอา ไปละค่ะท่านผู้ชม ลาที่บ่ไปจักเทื่อเนาะค่ะ เอาร่วมทำบุญได้ สิไปหาปู่ หวยปู่อัน หวยปู่นิรนามนั่นก็เข้าเด้ 065 ถ้าเพิ่นให้ตัด ให้เพิ่นผ่าเคิ่ง เพิ่นบอกเจ๊แดงผ่าเคิ่ง ผู้ใดก็สิได้ยินเพิ่นบอกให้เจ๊แดงผ่าเคิ่ง 50 60 เออ เจ๊แดงบ่มัก 50 60 คันแม่นนั่นจั่งซั้นได้หลายแล้ว เพิ่นคิดว่าเจ๊แดงสิได้หลายแสนเด้อค่ะ เดี๋ยวไปงวดนี้ ทำบุญสร้างศาลานำกันนำเพิ่น ไปถึงหม่องเพิ่นเลยค่ะ เพิ่นอนุญาตแล้วให้เจ๊แดงไปถ่ายศาลาสร้างศาลานำกันเนาะ ยังหลังสังกะสี งบประมาณประมาณ 30,000 เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าประมาณ 30,000 สังกะสีนะ เอาไปนำกัน มื้อใดดีๆ โอกาสเหมาะๆ ให้เพิ่นได้ก่อนจั่งไปเนาะค่ะท่านผู้ชมอะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปอีหลีบัดนี้ ไปอีหลี